กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสู่ขู่สู่คนว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยกลับมาพบมาพ้อกับสาวบุญตาในมื้อนี้ก็สิได้เข้ามาเยี่ยมยามทางน้องวาสนาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าเฮามาถ่ายทางเมื่อวานนี่ก็ เห็นว่าน้องนี่เป็น พยาธิไทรอยด์ว่าซั่นนะ ก็เลยว่าอยากถาม มาเยี่ยมยามเพิ่นว่าเป็นจังใดเนาะทางน้องนี่ก็ การรักษาเพิ่นแบบใดนะพี่น้องทางเฮาก็สิได้มาสอบถามเพิ่นเนาะ อาจังใดก็เข้าไปหาน้องเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ยโดย โอ้ยหอดเฮือนหอดซาน สบายดีล่ะ ทางน้องแอนนามาพี่บ่สบายดีล่ะ เนอะ <laughs> นอนอยู่นำกันสองคนนี่บ่
โดย
พ่อแม่นอนนาเนาะ
โดย
อ่ะโอ้ยขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ
โดย
โดย ก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็เป็นไทรอยด์เนาะมันภาษาไทยแม่นบ่
โดย
ถ้าภาษาลาวก็เป็นคอ
เลือด
กินเลือดเนาะ
โดย
ก็เมื่อวานก็เมื่อยแห้งแม่นบ่
โดย
หลายคู่หลายคนมาสัมภาษณ์นี่ก็ทางเจ้าก็เมื่อยบ่
เมื่อย
มื้อนี้กินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้นะ
ยังว่าสิออกไปนา
มื้อนี้ไปนาบ่
โดย
โดย ก็คือมีแต่ว่า เจ้าเปิดใจเปิดแบบใด
ก็เปิดแบบ
ลมผู้บ่าวบ่
ลมแหน่ ถ้าเขาเจ้ารับน้องได้ก็ ปัวน้อง หรือว่าจั่งใดน้องก็อยากเซาแหน่ อยากให้เขาเจ้ามาช่วยเหลือแหน่
เออคันเพิ่นรับได้แบบว่า คือว่าเว้าง่ายๆซะพี่น้องเอ้ยคือน้องเพิ่นนี่เป็นพยาธิเนาะ
โดย
ถ้าเพิ่นรับได้ หรือพร้อมจะดูแลเฮาเนาะ
โดย
เพิ่นบ่ต้องค่าใช้จ่าย
โดย
แต่ละเดือนเนาะ
โดย
หรือว่าทางเจ้านี่อยากผ่าตัดบ่
จะผ่าตัดให้มันเซา
หมอว่าผ่าตัดนี่เซาบ่
เซา
หมอเคยว่าแล้วแม่นบ่
โดย
แต่ถ้ากินยาได้สละเป็นแนวใดเว้า
ถ้ากินยาก็ถ้าน้องกินยาต่อเนื่องมันก็สิโยบลง แต่มันก็บ่หลายปานใด โยบลงก็ ถ้าน้องขาดยามันก็สิใหญ่ขึ้นเรื่อยเรื่อย
อันนี้คือเจ้าขาด5 เดือนเนาะ
โดย ถ้าผ่าตัดเลยก็แล้ว มันบ่เป็นเลยเซาเลย
โอ้เพิ่นว่าเนาะ
โดย
แต่ค่าใช้จ่ายนี่ยังบ่ฮู้เนาะตัวนั้นเนาะเพราะว่าคือน้องเว้านี่ก็
โดย
เมื่อวานจะว่าเท่าใดก็5 ปีที่ผ่านมานะ
ก็ อิหยัง 8-9,000 นี่แหละ
8-9,000 บาทเนาะ
โดย
บัดทีนี้อัน ทางเจ้านี่อยากไปหาหมอทางผ่าโลดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
แล้วแม่เด้เพิ่นให้ผ่าบ่สมมุติว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยเนาะ
แม่ว่าน้องปรึกษาแม่แล้วแม่บอกว่าถ้ามีคนที่มาช่วยน้องมานั่นน้องก็แม่บอกให้ผ่าตัดเลย
เดี๋ยวเจ้าก็ต้องมารักษาเอง
โดย
มันก็ใช้เวลาโดนอยู่บ่หรือแนวใดเนาะเนาะ
ประมาณ 4-5 เดือนนี่แหละ
รักษาบ่
โดย
เพิ่นเว้าแล้วบ่
โดยถ้าผ่าตัดแล้วนะมารักษาเอง
บาดแผลนี่คือว่าเราไปล้างไปหยังในอนามัยได้แม่นบ่
โดย
โดยที่หลักๆเนาะก็คือน้องอยากผ่าตัดพี่น้องเอ้ยคือว่า ถามว่าเปิดใจเพิ่นก็เปิดใจเพราะว่าคนเฮามันอยากดีอยากเซาเนาะ
โดย
อันนี้ก็บ่ติน้องดอกเนาะ
โดย
เอื้อยก็เข้าใจ แต่ว่าทางเอื้อยเป็นพยาธิทางเฮาก็ห่วงแน่แต่ว่ามีคนอุปถัมภ์หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีช่วยเข้ามาก็เฮาแฮ่งดีแล้วเนาะล่ะเนาะ
โดย
แนวนี้เนาะล่ะเนาะ
โดย
ถ้าคู่ฮักคู่แพงก็พร้อมที่จะไปรักษาให้เนาะจังซี่นะ
โดย
ก็ยินดีเนาะล่ะ
โดย
หลักๆก็คืออยากผ่าตัดว่าซั่นเนาะเพราะว่ามันเจ้าว่าขาดยามา5 เดือนมันก็แฮงใหญ่เนาะตะกี้บ่ได้มีบ่ล่ะ
ตะกี้นะมันแวบลงในค่ะกินยา
อาการแรกๆเลยเป็นแนวใด
แรกๆว่า
โดย
ตะกี้น้องบ่รู้ว่าน้องเป็นน้องรู้สึกเมื่อยตลอดทุกเวลา แล้วก็มาระยะหนึ่งมันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
โดย
น้องก็รู้สึกคัดคอบัดนี้
โอ้
ก็ไปหาแพทย์เบิ่งหมอบอกว่า อันคอกินเลือด
โดนบ่จังฮู้คัดคอนี่
ประมาณ 3 เดือน
โอ้ตะกี้น่ะเมื่อยเมื่อยสิเนาะ
โดยบ่รู้ว่าเป็น
เป็นรวบรวมมานี่ละโดนนะบ่
สิเข้าปีแล้ว
สิเข้าปีแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าแต่กี้เจ้าก็รักษาต่อเนื่องอยู่
โดย
บัดนี้บ่มีเงิน
โดย
ถ้าเจ้ากินยาตลอดก็คือสิแวบแต่ว่าโอกาสนี่ก็เฮาเบิดยาก็ขึ้นคือเก่าเนาะ
โดย
โดย
เลยเลือกว่าผ่าตัดเลย
แต่ว่ามันเสี่ยงเด้ล่ะเอ้ยว่าหรือว่าแนวใดเสี่ยง
เสี่ยงน้องก็ยอมว่ามันทรมานตัวเอง
โดย เอาเนาะเอาเนาะอยู่เนาะเป็นแข็งๆแล้วก็เฮาก็หายใจลำบากเนาะ
โดย
บางครั้งก็ใหญ่ๆเนาะล่ะเนาะบางครั้งก็แบบแทบจะบ่เห็นก็มีบ่
โดย
มันเริ่มเห็นแล้วช่วงนี้ โดย <sighs> เนาะถ้าผู้รักผู้ใหญ่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือทางน้องอยากผ่าตัด แต่ว่าบ่มีเงินเนาะ
โดย
ขอความช่วยเหลือเนาะล่ะเนาะว่าซั่นซะบัดนี้เนาะ
โดย
แต่ถามมาทางเปิดใจก็คือทางเฮาเว้าเมื่อกี้นี่แหละเนาะเพิ่นก็รับได้ถ้ารักษาเพิ่นได้หั้นนะ
โดย
ก็หรือว่ามีเป็นแต่โรคเดียวนี่บ่ล่ะ
ก็มันเกี่ยวกับโรคหัวใจแหน่
เจ้าหั่นบ่
โดย
เป็นโรคหัวใจนำอีก
โดย
เจ้าตกใจง่ายบ่หรือแนวใด
เฮ็ดหยังตกใจตลอดเลย
แล้วค่าผ่าตัดหยังมันสิบ่เกี่ยวบ่น้องล่ะ
บ่รู้คือกันนี่ก็
เออน้องมีโรคหัวใจนำเนาะ
โดย
สองอย่างนี้
เวลาเฮ็ดหยังน้องแบบตกใจ
เออ
เฮ็ดค่อยเบาก็เสียงตู้คือกัน
เอาเสียงตู้ก็ตกใจโลดแม่นบ่
โดย
เนาะแต่ตกใจนี่มันโรคหัวใจถ้าเพิ่นผ่าตัดผ่าหยังเจ้าสิบ่ย้านซ้ำบ่ แต่ย้านละเพิ่นเบาเนาะเฮาก็ตั้งใจเนาะ
โดย
แต่ทางแม่เพิ่นว่าแนวใดซะ คันว่า
แม่
พ่อแม่นบ่
โดย แม่บอกว่า ถ้ามีคนมาช่วยก็ปาดเลย แม่ก็บ่ได้ว่า เพราะแม่ก็บ่มีทางเลือกอะไร
โดย อันนี้พี่น้องก็คือสิเข้าใจอยู่ดอกเนาะ เพราะคือทางน้องวาสนาเพิ่นก็ บ่ฮู้ทางออกทางเข้าว่าซั่นซะบ่จักสิไปไสแล้วแม่นบ่นาง
โดย
บ่มีที่พึ่งแล้วเนาะ
โดย
พึ่งแม่ก็เป็นพยาธิเจ้าว่าเนาะ
โดย
เพิ่นเป็นหยังเกาะล่ะแม่เจ้า
เจ็บหัวเข่าแล้วก็เป็นนิ่วถุงบีแหน่
แม่เนาะ
โดย
ทางน้องก็พยาธิอาศัยอ้ายน้องก็คือว่าได้เนาะมันหา ทุกคนมีภาระเนาะ
โดย
หาเช้ากินค่ำว่าซั่นซะทางครอบเว้าง่ายๆซะเนาะล่ะเนาะ
โดย
คือเจ้าถ้าว่าเฮ็ดงานเฮ็ดการแบบบ่ได้เด้บัด
โดยมันเมื่อยเฮ็ดบ่ได้
เจ้าเมื่อยเด้ ถ้าผ่าตัดขึ้นมาแล้วก็มีปัญหาเนาะ
โดย
คือสิได้ปกติ เพิ่นว่ามันเป็นพิษบ่หรือแนวใดเพิ่นเว้า
เพิ่นว่าของทะเลนี่ห้ามเด็ดขาดเขาเจ้าว่า อ้าวก็แปลกอยู่เวลาเรากินของทะเลเรารู้สึกคันคอเมื่อย
โดย พิษบ่ โดยบ่กินเจ้าก็เนาะ
แม่น น้องคลำ
เนาะ หน่อไม้ก็ เป็นไปได้ก็บ่กินเนาะ กินเล็กๆน้อยๆแต่ว่าอาหารบ้านเฮาก็เป็นหลัก
ถ้าบ่จำเป็นน้องบ่กินอีหลีเดะหน่อไม้ แม่น
โดยต้องเข้าใจพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตัวที่หนักๆคืออาหารทะเลนี่พิษเลยแม่นบ่
โดย น้องกินน้องเมื่อยเลย
โดย ของทะเลบ่ว่า อิหยังก็ทะเลเนาะปลาทูก็บ่ได้
โดย แม่น
เพิ่นให้กินปลาดุกปลาคอหยังบ้านเฮาไปแล้วเนาะ
แม่น
ได้แม่นบ่
โดย
ถ้ากินของ ทะเลนี่รู้สึกเลยว่าซั่นเนาะ
โดย
อาหารบ้านเฮาก็มีแต่ปูแต่ปลากบเขียดนั่นแหละเฮ็ดได้ซะ
เออ ประมาณนั้นแหละ
<laughs> แต่ทางน้องก็บ่มีไผหาไผก้านซ้ำเนาะ
มีผู้ชายมีแต่ผู้หญิง ไปเบิดแล้วผู้หญิงก็
แม่นอยู่เนาะ
โดย
คือทางพ่อหน้าเพิ่นก็อายุหลายแล้ว
แม่น ขนาดย่างลงเถียงยังบ่อยากย่างลงเนาะ เลาเมื่อย
โดยไผเฮ็ดไผไถนาปีนี้นะ
อ้าย บางทีก็ผัวเอื้อยมาไถ
แบบมาดำไร่ดำนาแล้วพวกเพิ่นก็ไปแม่นบ่
แม่น
ลำพังแม่เจ้ากับเจ้าก็บ่ได้เนาะ
แม่น
โดย คือว่าทางน้องเพิ่นเล่ามานี่ก็ อยากผ่าตัดเนาะล่ะเนาะ เว้าแล้วก็เว้าอีกพี่น้องก็ย้านว่า <laughs> น้องเพิ่นกินยามากะมันหลายเดือนจนขี้คร้านกินว่าซั่นซะบอก
แม่น เมื่อยกิน
เมื่อยกินมันบ่เซาเนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็เสียงฝนตกพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็อยู่เฮือนแล้วว่าล่ะบ่ได้ไปซ้ำฝนตกล่ะ
บ่ อยู่เรือนแล้วบัด
ข้าวน้ำมีกินอยู่บ่
บ่
เอ้า เฮ็ดได้ซะบัด
แต่เก่ามีแต่กินอยู่นาแล้วก็มานอนเรือน
โอ้จันบ่โดย เนาะจ้ะเนาะจังใดกระทั่งเอื้อยก็สิได้ ขอตัวกลับเมื่อก่อนฝนฟ้าตกแล้วก็เพราะว่าสิไปธุระเด้อล่ะเด้อ
โดย
มีแต่ว่าเจ้าเป็นกำลังใจให้เนาะสาวเมยเนาะ
โดย
ก็คือมาถามน้องเพิ่นเรื่องที่ว่าสิไปหาหมอหาหมอหั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องก็อยากไปพาในทางให้มันเศร้าว่าซั่นซะเนาะให้ดีให้เศร้าทางเฮาก็เข้าใจเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยสบายดีเด้อล่ะเอ้ยเมื่อก่อนเจ้าสบายดี โอเคพี่น้องเอ้ยมาเฮือนน้องวาสนามื้อนี้ก็ฝนตกเนาะ
แม่น
ครึมๆฝนแน่จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นแน่เด้อเนาะโดยทางสาวบุญตาก็สิได้ไปธุระอยู่มุกดาหารพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปหาน้องสุดใจเพิ่นก่อนบัดนี้เพราะว่าแต่แรกว่าสิบ่ได้ไปแต่ว่า ทางเพิ่นก็โทรมาให้ไปทางเฮาก็ห่วงน้องเพิ่นเนาะ อ่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้สาวบุญตาได้เด้อพี่น้องเนาะโดยสาวบุญตาขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสาวบุญตาแต่ต้นจนจบบอกคำโฆษณาเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีเด้อ สาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดี